สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับเซียน ต๋องคือเก่าครับผม สิพามาจุดบั้งไฟครับ ท่อ 1/2 ขนาด 25 เซนครับ อันนี้ก็เป็น ลูกสมุนครับเฮ็ดอันหน่อยๆมันจุด ก่อนเปิดงานเนาะ ไปเดี๋ยวครับขึ้นฐานกันเลยครับอันตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม มาลุ้นนำกันเลยครับว่าขึ้นบ่ขึ้น
ไป ดูน้ำกัน บั้งไฟท่อ Pvc 25 เซน ท่อ 1/2 เราพี่น้องนะ ชมน้ำกันว่าคือบ่
ครั้งแรกของเซียน
คือบ่ล่ะเซียน ต๋อง
ต๋องได้เฮ็ดยาวบัดนี้
บั้งไฟ25 เซน PVC เอาสูงลูกสมุนขึ้นไปก่อน ลูกสมุนกะ ลูกสมุนน้อยๆ3บังพี่น้อง
ต่อ 3/8 ครับผมต่อไป ตามบังเลยหน่อย
ชมน้ำกันแล้วพี่น้องนะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาคือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง
อ่ะ
บั้งไฟน้อยขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อย ก็ค่อยไปได้สวยงามเบิกฟ้า ค่อยขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาหลายๆ 3 2 1ไปค่อยไปได้สวยงาม 3 2 1ไป อ๋อ หน่อยกินดีพี่น้อง
หน่อยๆไปคักไปนี่นะ
ไปเลยดึงบังพี่น้องถือว่าประสบผลสำเร็จ บังที่สอง ทำการขึ้นฐาน ก็ค่อยไปได้สวยงามคือบังมัน ค่อยขึ้นสูงลงซาซาทำเวลาหลายๆ 3 2 1ไปค่อยไปได้สวยงาม 3 2 1ไป ป้า
โอ้
พี่น้องคือไปจังสัน
อันนี้ ออกเป้าพี่น้อง
เสี้ยน แหกเป้าพี่น้อง
อันนี้ก็มาจุดเป็นพื้นที่ห้างชุมชนนะครับพี่น้อง
เป็นพื้นที่กว้างขวางพี่น้อง บังที่สาม
บังที่สามบ่ไปขึ้นบังหันเด้อ
ไฟน้อยขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อย บังที่สามค่อยไปได้สวยงาม ก็ค่อยขึ้นสูงลงซาซาทำเวลาหลายๆ 3 2 1ไป ค่อยไปได้สวยงาม 3 2 1ไป ป๊า สูงเดืองามครับ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้องนะ
นี่ครับ
ต่อไป
บังพระเอกเฮา อันนี้ก็ขอคันใจทางจุดสูงจังหน่อยนะครับ กินสูง
บัง 25 เส้น ของเซียน ต๋องครับผม
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก
มาลุ้นมาชมนำกันครับ
ครับผมก็ค่อยขึ้นได้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ไป
อันจังใดกะ อย่าว่ากันเด้อครับ <laughs> ตากล้องกันลงคล้องแล้วมือนี้
ว่าสัตว์โอ้ยของงามพี่น้อง
แต่งตัวขึ้นฐานครับผม
บั้งไฟ25 เส้น
25ครับทอ 1/2
ทำการขึ้นฐานพี่น้อง ก็ขอให้ไปได้สวยงามเบิกฟ้า จุดบั้งไฟ <coughs> บั้งนี่ก็ขอให้ฝนตก เนาะพี่น้องเนาะ
ให้พี่น้องชาวนาด้วยครับ
ไอ้หน้าตากาก็มีแต่หญ้าเลยพี่น้องบ่มีอัน <coughs> เข่าขึ้นงามปานใดเลยพี่น้องมีแต่หญ้า ขอให้ไปสวยงาม
ไปเด้อไปเด้อลูกเด้อ
ธรรมชาติบ้านเฮา
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ งาม
บั้งไฟ25 เส้น ของเซียน ต๋องส่งเข้าประกวดขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อย
เป็นฐานเรียบร้อยแล้วครับ
แต่งตัวสวยงามเลยเซียนเด้อมัดหางมัดหยัง ให้ดี
โอเคเรียบร้อยแล้ว
บังคับทิศทางให้สวย ก็ขอให้ไปได้ดี ไปได้สวยงาม ขอให้ขึ้นสูงๆลงซ่าๆทำเวลาหลายๆ3 2 1ไป ขอให้ไปได้สวยงาม ขอให้ขึ้นสูงๆลงซ่าๆทำเวลาหลายๆ3 2 1ไป เง่าพี่น้องใจเง่า3 2 1ไป ไปสวยงาม ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยไหล
ไปครับ
สุดยอดพี่น้องยังยาวยังยิงอยู่เลยพี่น้อง อ๋อ ไหลครับพี่น้อง
โอ้
สุดยอดว่างหางพี่น้อง
ไปคักไปแน่พี่น้อง
ครับผมประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้องเซียน ต๋องเป็นไรนะ
โอ้ยใจสั่นตุบๆพี่น้องเฮ็ดครั้งแรกครับ รุ่นครับว่าสิขึ้นบ่ขึ้นสุดท้ายก็ขึ้นครับถือว่าสำเร็จครับผม
ถือว่าสำเร็จ
ครั้งแรกครับเนื้อเต้นตุบๆเลยครับ
มาที่เอาลงคลองนี่พี่น้องมือ
บ่ได้ลงคลองเลยครับมื้อนี้ตากล้องบ่ได้แอมผมดอกมื้อนี้อ่ะก็พี่นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียน ต๋องเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็ EP นี้ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพบพ้อกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ